สวัสดีแฟนข่าวเลสเตอร์ซิตี้ทุกท่านทุกคนกันครับ เรามาดูข่าวเลสเตอร์ช่วงเช้าของวันที่ ห้า สิงหาคมกันดีกว่านะฮะ เริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ เซ่นเจ็บโฟฟาน่าเลสเตอร์ซิตี้อัดแชมป์ยูโรป้าก่อนจะบู๊แมนซิตี้ศึกชิงโลกเสาร์นี้ โดยจิ้งจอกสยามคว้าชัยนัดแรกในช่วงปรีซีซั่นได้เสียทีนะฮะ หลังทำเสียวท้ายเกมเบียดเอาชนะบียาร์เรอัลเจ้าของแชมป์ยูโรปาลีกทีมล่าสุดไป สามต่อสอง เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาทว่าเกมนี้ต้องสังเวยเวสลีย์โฟฟาน่ากองหลังตัวเก่งที่บาดเจ็บหนักทำให้ต้องพลาดเล่นเกมคอมมูนิตี้ชิลด์ที่จะพบกับทางแมนซิตี้ในวันเสาร์ที่ถึงนี้ โดยเดอะฟ็อกซ์จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้เจ้าของแชมป์เอฟเอคัพล่าสุดลงอุ่นเครื่องนัดสุดท้ายในช่วงปรีซีซั่นด้วยการเปิด King Power Stadium ประกาศมาเยือนของบียาร์เรอัลทีมแกร่งจากทางศึกลาลิกาสเปนเจ้าของแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกทีมล่าสุดเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาก่อนที่เสาร์นี้จะทำศึกชิงโล่การกุศลคอมมูนิตี้ชิลด์กับทางแมนซิตี้แชมป์ฟุตบอลภารกิจเมื่อฤดูกาลที่แล้วที่สนามเวสลีย์สเตเดียมซึ่งทางเบรนดอน ร็อดเจอร์นายใหญ่ของทัพจิ้งจอกสยามมาชนะในเครื่องอุ่นเครื่องมาแล้วสามนัดติดต่อกันโดยเกมล่าสุดไล่ตามตีเสมอควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ไป สามต่อสาม ซึ่งเกมนี้จัดทัพชุดใหญ่นะฮะแคสเปอร์ ชไมเคิลกลับมาเฝ้าเสานารุกนำมาโดยยูริติเลมองเจมส์ แมดดิสันฮาวิบานและก็เจมี่ วาร์ดี ส่วนทางฝั่งอูไน เอเมรี่นะฮะนายใหญ่ของทางทัพเรือน้ำสีเหลืองเนี่ยจากสเปนผลงานในช่วงปรีซีซั่นนี้ก็แย่เหมือนกันหลังอุ่นเครื่องมาแล้วสี่นัดไม่ชนะทีมใดเลยล่าสุดก็พ่ายกับทางมาร์เซย์เป็นต่อสองเกมนี้ส่งสองดาวรุ่งแนวรุกอย่างทางเฟอร์นันโย เยเรมี่ ปิโน ล่าตะข่ายร่วมกับทางเคราร์ด โมเรโนหัวหอกทีมชาติสเปน โดยกันนี้เริ่มเกมเพียงแค่สิบห้าทีนะฮะยังไม่มีโอกาสกันสักเท่าไหร่นักแม้ว่าลูกทีมของเบรนดอน ร็อดเจอร์นั้นจะครองบอลได้เหนือกว่าแต่ก็ยังไม่ได้มีโอกาสส่องเข้ากรอบให้เห็นหรอกนะ ยี่สิบเจ็ดนาทีต่อมาเลสเตอร์สร้างโอกาสได้อีกครั้งและเกือบชิงขึ้นนำจากจังหวะที่ทางไบรอันเบอร์ทาร์ดแบ็กซ้ายตัวใหม่ตัดฟรีคิกเข้าไปที่เสาไกลให้กับทางบิลฟริดเอนติตี้โขกย้อนเข้ากลางให้กับทางอโยเซ่เปเรสมงไปที่เสาไกลเกือบถึงวาดี้แล้วตามซ้ำแต่ก็ยังโดนเคราร์ดโมเรโนหัวหอกทีมชาติสเปนลงมาเคลียร์พ้นปากประตูแบบบุดหวิด เกมรุกของชาวบ้านยังมาเรื่อยๆนะฮะนาทีที่สามสิบเอ็ดริคาโดเปเรล่าเลี้ยงบอลจี้แนวรับเข้าไปก่อนที่จะคอสบอลไปที่เสาแรกให้กับทางเจมี่ วาร์ดี้กระโดดไขว้ยิงแต่ก็ยังไม่ผ่านมือเซอร์คิโอ อาเซคิโอ พุ่งรับเอาไว้ได้ เจ้าของแชมป์ยุโรปนั้นยังเซตเกมรุกไม่ได้เลยกลายเป็นทัพจิ้งจอกที่ขึงเกมรุกใส่และก็ไล่บทอย่างหนักทว่าจังหวะสุดท้ายยังไม่คมพอ กระทั่ง สี่สิบ นาทีต่อมาเลสเตอร์มาพังประตูขึ้นนำเป็นต่อศูนย์จนได้นะฮะจากจังหวะที่ทางอาไรอันเบอร์ชาร์ดเปิดฟรีคิกเข้าไปในกรอบให้กับทางชักราโซยุนชูเซนเตอร์แบ็กชาวตุรกีวิ่งมาโขกบอลผ่านมืออาเซนโคเข้าไป จากนั้นอีกสองทีต่อมาทางสกอร์ของทางจิ้งจอกสยามนำห่างไปเป็นสองต่อศูนย์จนได้อย่างรวดเร็วจากจังหวะที่ทางไบรอันเบอร์ชาร์ดทำแอสซิสต์ที่สองในเกมนี้ด้วยการแทงขึ้นหน้าให้กับทางฮาวิบานควบบอลหลุดเดี่ยวเข้าไปซัดด้วยขวาผ่านมือนายดันเรือน้ำสีเหลืองเข้าไปตรงตาข่ายเลย จบครึ่งแรกเลสเตอร์ซิตี้ออกนำบียาร์เรอัลไปสองต่อศูนย์ กลับมาต่อที่ครึ่งหลังงานนี้เจ้าบ้านได้ลุ้นอีกครั้งจากบอลจากทางริคาโดเปเรล่าแทงบอลตัดหลังให้กับทางแพสันดาก้าหลุดเข้าไปซัดเสาแรกแต่ก็ยังไปโดนมือนายด่านบียาร์เรอัลรับไว้ได้พอดิบพอดี อีกสองที่ถัดมาชักปราโซยินซูตักบอลได้กลางสนามก่อนจะแทงให้กับทางฮาวิบานทางซ้ายนะฮะและก็หลุดเข้าไปปาดเข้ากลางให้กับทางแพสันดาก้าซัดไปติดเซฟของอาเซนโคซะอย่างนั้น แต่นั้นห้าสิบต่อมาเสียงเชียร์ใน King Power Stadium ก็เฮดังลั่นเมื่อทางจิ้งจอกสยามพังประตูนำโด่งมาเป็นสามต่อหนึ่งจนได้จากจังหวะที่เดเวอรี่ฮอลล์แต่หลบนายด่านทีมเยือนก่อนจะปาดเข้าไปในกรอบหกหลาให้กับทางอโยเซ่เปเรสซัดเข้าไปแบบไม่เหลือแต่ข่าวร้ายของทางเลสเตอร์ซิตี้นั้นก็ต้องมาถึงจนได้คือต้องเสียแนวรับคนสำคัญหลังเวสลีย์โฟฟาน่าโดนแฟนินโยแข้งเบียร์เรอันเสียบจากด้านหลังไปที่ขาซ้ายนะฮะอย่างน่าเกลียดจนแนวรับชาวเฟรนช์แมนรายนี้เจ็บหนักก่อนจะปฐมพยาบาลอยู่หลายนาทีและโดนหามเปออกไปให้กับทางเบนูสันลงมาเล่นแทน เจ็ดสิบหกที่ต่อมาบียาร์เรอันนั้นมาพังประตูตีไข่แตกจนได้เป็นหนึ่งต่อสามจากจังหวะที่ทางฮานฟอยจ่ายขึ้นหน้าให้กับทางบรูเบนเป็นย่าดีดทะลุช่องให้กับทางฟานิโยซัดบอลผ่านเดนนี่วอร์ดเข้าไป ไปซ้ำที่ต่อมาบียาร์เรอันนั้นไล่มาเป็นสองต่อสามจากจังหวะที่เดนนี่วอร์ดนั้นออกมาบล็อกลูกยิงนอกกรอบแต่บอลก็ไปเข้าทางอาเรฮันโดมิยันยิงสวนเข้าประตูไปช่วงเวลาที่เหลือไม่มีประตูเพิ่มเติมจบเกมเลสเตอร์ซิตี้เบียดเอาชนะบียาร์เรอัลไปสามต่อสองคว้าชัยนัดแรกในช่วงอุ่นเครื่องปรีซั่นก่อนจะเล่นเกมคอมมูนิตี้ชิลด์กับทางแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอย่างแมนซิตี้ในวันเสาร์ที่ถึงนี้ที่สนามเวมบลีย์สเตเดียมในครั้งนี้ โดย สิบเอ็ด ตัวจริงที่ลงสนามนัดเมื่อคืนนี้นะฮะทางฝั่งเลสเตอร์นั้นก็จะมีแคสเปอร์ ชไมเคิล ริคาโด เปเรล่า เวสลีย์ โฟฟาน่า ชักราโซยุนซูไรอันเบอร์ชาร์ด ยูริเตเรมัน วิลฟริด เอนจิจี้ เจมส์ เมดิสัน ฮาวิบาน และก็เจมี่ วาร์ดี ส่วนทางฝั่งอาร์บีเรอันนั้นก็จะมี เซอร์คิโอ อาเซนโค ฮวนฟรอย ราอู อาบิโอ อาอิซา มันดี มาริโอ กาสเปอร์ มานู มอนราเนส มานู ตริโกลอส อัลเบโต โมเรโน เคราด โมเรโน เฟนิโย และก็เยเรมี ปีโนนครับ ปรัสมีแววอำลาเลสเตอร์กลับเซเรียอานะในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยสโมสรเลสเตอร์ซิตี้นั้นกำลังพิจารณาอาเดนิสปาร์ตกองกลางทีมชาติเบลเยียมหลังได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในศึกเซเรียอาในครั้งนี้ โดยปราสเนี่ยย้ายจากทางซัมโดเรียมาอยู่กับทางเลสเตอร์เมื่อปี สองพันสิบเก้า แต่ก็ไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงแบบถาวรได้ซ้ำร้ายกว่านั้นนับเฉพาะปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้ลงตัวจริงเกมภารกิจไปเพียงแค่สองนัดเท่านั้นทำให้มิดฟิลด์เบลเยียมรายนี้กำลังคิดเรื่องการย้ายทีมเช่นเดียวกันโดยทางสกายสปอร์ตสื่ออังกฤษรายงานมาว่ามีสโมสรในเซเรียอาที่ไม่เปิดเผยชื่อกำลังให้ความสนใจนะฮะดึงตัวปราสคนนี้กลับอิตาลีโดยติดต่อสอบถามความเป็นไปได้ในการคว้าตัวไปยังต้นสังกัดเลสเตอร์ซิตี้แล้วเหลือแค่เพียงข้อเสนออย่างเป็นทางการและการเจรจาเพื่อจะหาบทสรุปเรื่องค่าตัวเท่านั้น ทั้งนี้มีความเป็นไปได้นะที่ทางเลสเตอร์ซิตี้จะขายปราสในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อเป็นงบประมาณในการเสริมทัพที่ตอนนี้แบรนดอน ร็อดเจอร์กำลังต้องการเซนเตอร์แบ็กมาเพิ่มเติมเป็นผลมาจากการอาการบาดเจ็บของจอห์นนี่อีแวนที่ยังไม่แน่มาว่าจะฟิตสมบูรณ์ทันเกมเปิดฤดูกาลนี้หรือไม่ เลสเตอร์โฟฟาน่างานเข้าเจ็บหนักสอบพักยาวเลยนะ จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้เจอข่าวร้ายตั้งแต่ยังไม่ได้เปิดซีซั่นเลยเมื่อทางเวสลีย์โฟฟาน่าปราการหลังคนเก่งส่อแววจะพักแข้งเป็นเวลานานหลังได้รับอาการบาดเจ็บจากเกมอุ่นเกลือกับทางบียาร์เรอัลโดยทางเวสลีย์โฟฟาน่าเซนเตอร์แบ็กคนสำคัญของเลสเตอร์ซิตี้ได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรงที่ขาซ้ายระหว่างเกมอุ่นเครื่องนัดที่ทัพจิ้งจอกสยามเปิดรังคิงพาวเวอร์สเตเดียมพิชิตบียาร์เรอัลไปสามต่อสองเมื่อวันพุธที่สี่สิงหาคมที่ผ่านมา โดยปราการหลังชาวฝรั่งเศสวัย ยี่สิบ ปีรายนี้ได้รับอาการบาดเจ็บจากจังหวะปะทะกับทางเฟอร์นิโยกองหน้าของทางบียาร์เรอัลช่วงครึ่งหลังตอนที่เลสเตอร์นั้นกำลังมีสกอร์นำคู่แข่ง สามต่อศูนย์ ซึ่งเจ้าตัวส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือจากข้างสนามทันทีและหลังจากที่ได้รับการปฐมพยาบาลอยู่เป็นเวลานานหลายนาทีเจ้าตัวก็ถูกหามไปออกจากสนามเลยทันที ถึงแม้ตอนนี้ยังไม่มีการยืนยันมาว่าโฟฟาน่าเจ็บหนักแค่ไหนแต่มีความเป็นไปได้ที่จำเป็นจะต้องพักแข้งเป็นเวลานานซึ่งถือว่าเป็นข่าวไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักสำหรับทีมของกุนซือแบรนดอน ร็อดเจอร์ที่เตรียมลงเตะแข่งขันฟุตบอลภารกิจนัดเปิดสนามกับทางวูฟในวันเสาร์ที่ สิบสี่ สิงหาคมแถมวันเสาร์นี้พวกเขามีคิวเตะเกมคอมมูนิตี้ชิลด์กับทางแมนซิตี้กันอีกด้วยนะ และคลิปข่าวเลสเตอร์ซิตี้ในช่วงเช้าของวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ให้กับผมกันด้วยครับ